สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้คลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่กับคุณพ่อนาค บ้านโนนสวัสดิ์คือเก่าแล้วพี่น้อง เพิ่นสิมาเปิดราคาควายพี่น้องมีควายน้อยอยู่สองตัวผู้กับแม่พี่น้อง มาสิพาเบิ่งทีละตัวพี่น้อง แม่นี่เป็นควายตัวนี้เป็นควายแม่เด้อพี่น้องเด้อควายแม่สูงร้อยสามร้อยสามร้อยสี่บ่
ร้อยสี่อยู่
ฮอดร้อยสี่บ่ ก็บ่ได้วัดเบิ่งคักเนาะ
ก็ฮอดอยู่แล้ว
ก็สามสิบห้าขึ้นกับสี่มาแล้วพี่น้อง เป็นควายแม่อายุอายุจักปีแล้ว
อายุ สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าเป็นเป็นควายม่านม่านทองแล้วบ่
ท้องแล้ว
ลูกลูกเลยบ่ในท้อง
ลูกในท้อง
ลูกบ้านๆบ่
สี่เดือน ลูกบ้านสมพพันธุ์งามอยู่ใหญ่อยู่
โอ้แต่ว่าเฮาก็สมเลยแม่นบ่เฮาไปสมเอง
ครับ ครับพอพันธุ์เขาเจ้าก็
ฮู้ว่า ฮู้ว่ามีลูกแน่นอน
มีแน่นอน
เพิ่นว่ามีลูกเด้อพี่น้องเด้อ
มีแน่นอนเลยครับ
พี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งแข้งขาขา
สมพอพันธุ์งามอยู่พอพันธุ์มันใหญ่
ขาก็ขาหลังก็ใหญ่ดีพี่น้อง
หนา
หลังหลังหลังเพียงพี่น้องหลังปะบูอยู่ มีขวัญ
หยุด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 
ท้ายก็ใหญ่ท้ายใหญ่ท้ายใหญ่ท้ายเปิดเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็หางสั่นหน่อยนึงบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสมโตนั่นละ
สมพอพันธุ์งามอยู่
อืมเพิ่นสมไว้มีลูกมีท้องแล้วสี่เดือนพี่น้อง
ราคาเพิ่นหกหมื่นตัวครับ
เป็นควายตู้ควายตู้เด้อห้องเนาะ
ครับควายตู้
ควายตู้ ตันดีพี่น้องลำตูดีลำตูดีหลังนี่เพียงพี่น้อง
ตู้ตั้ง
หลังปลาบู สันหลังปลาบูเล่าเข่าน้อยพี่น้องสวงน้อยสวงน้อย แข้งขาก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ งามพี่น้องงาม สำหรับตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อสำหรับ ตัวเมียตัวนี้ บานนี้ตัวนี้ผู้เอื้อยกับน้องพี่น้องตัวตัวผู้นี่เป็นตัวน้องแม่นบ่
ครับคุณน้อง
เป็นควายคอกเดียวกันพี่น้อง
ไล่เลี่ยกันหรอกควาย
เป็นควายปีและลูกแม่นบ่
ครับ
ว่ามันซ้ำกับเนื้อหนังก็ดีพี่น้องหนังหนา หนังหนาตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นออกควายเขาเขาควายตู้
ตู้ตั้ง
ตู้ตั้ง เล็บก็พอเบิงอยู่พี่น้อง เล็บก็พอเบิงอยู่อันนี้เป็นควายเถิก ควายเถิกได้ดึงมายังไงเลยมันหงหมมาเห็นหง โอ้บักนี่สองขวัญ ป่าพ่อพ่อ โอ้ควายตัวเดียวขวัญดีไปพี่น้อง ขวัญหาบเงินหาบทองเด้อพี่น้องเด้อนี่สองขวัญ สองขวัญ ตัวนี้ขวัญ เกือบตกสวงพี่น้องอยู่กับโม่มันนี่ตัวนี้ ตัวนั้นว่ามันขวัญตกสวงละตัวนั้นแม่นหรือเนาะแม่นบ่
ครับแม่น
ลูกตกสวง ขวัญเหล่าแตกพี่น้องสำหรับตัวแม่อันตัวเฮกมันบ่เกี่ยวกับขวัญดอกพี่น้องมันเป็นควายเนื้อ เพิ่นห้องไว้คู่นี่พี่น้องห้องไว้เท่าไหร่ก็ฮะ เจ็ดเท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดสิบห้าพี่น้อง เจ็ดสิบห้าก็ยังต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้บ่
ได้อยังบ่ได้หลาย
นิดหน่อย
ครับ
นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นต่อรองเพิ่นห้องไว้ เจ็ดสิบห้า เพิ่นตีไว้แม่มันนี่ตัวเมียนี่ตีสี่หมื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็มาตีบักเถิกน้องมันนี่ตีสามสิบห้ามันก็รวมแล้วมันเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าไทยใหญ่อยู่พี่น้อง งามอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้าน
โนนสวา
บ้านโนนสวาทบ้านโนนสวาทพี่น้อง บักเถิก ควายหันได้ฮอดสามปีบ่
บ่ บ่ฮอด ตัวนี้พันฮอด
บ่ฮอดเนาะตัวนี้ฮอดเนาะ
ฮอดครับ
อืมถ่ายสูงอยู่
สามปี
เบอร์โทรเฮาเบอร์โทรติดต่อเฮา
เบอร์ศูนย์ ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสาม
สามสาม
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโทรมาหาพ่อนาคเนาะ
ครับ
โทรมาหาพ่อนาคบ้านบ้าน บ้าน
โนนสวัสดิ์
โนนสวัสดพี่น้องเพิ่นมีกล้วยคูโคมหนึ่งพี่น้อง หันผู้ใดอยากได้ก็ โทรติดต่อมามาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องนะอยู่สำหรับผมทายผมเบิ่งนี่หนาใหญ่พี่น้อง สำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงต่อนี่ก็ได้พี่น้องเหมาะอยู่ ไปเลี้ยงอีกข้าวเดียวมันก็ได้ลูกนี่ราคาก็ขึ้นเป็นหาหมื่นผลได้ลูกตัวนี้ก็ได้ บักเถิกนี่ก็ส่งเวียดนามพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาก็แล่นหาควายเถิกอยู่ ส่งเวียดนาม โค้งสร้างได้พี่น้องตัวเถิกนี่โค้งสร้างได้ โค้งสร้างใหญ่ตัวนี้
กำลังไงกำลังสัตว์
อืมควายกำลังสิสัตว์ ควายอายุยังบ่หลายเนาะ
บ่อายุยังบ่หลาย
ยังสิไปนาอีกอยู่
ยังไปหนาอนาคตไกล
ไก่อยู่ไก่อยู่แข้งขาแข้งขาก็ใหญ่ดี แข้งขาก็ใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแม่นี่ก็ หนามันเป็นหนาควายตู้พี่น้องแต่ว่าขวัญงามพี่น้องขวัญมันงาม เด้อพี่น้องเด้ออย่าพาเบิ่งขวัญมัน นี่พี่น้อง ขวัญตกสวงอุ้ยตาย
เนี่ย
สวงพี่น้องเป็นควายสวงหน่อย เป็นหลังปลาบูพี่น้องมึงดูหลังมันน่ะคุยปลาบู หลังเพียง
หยุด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 มันเป็นยังดอก
หลังเพียง อืม หนาพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังหนา ลำคอก็ใหญ่ ขาก็ใหญ่ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อนาคเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ อ่า